ครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาย่างตลาดหนองพอกครับพี่น้องครับโอ้มีแต่แนวเป็นแต่แซ่บ พาไปมาถามว่าบักสละเจ้ามันสมหรือหวาน
หวานจ้าหวานจ้า
แม่นบ่เดี๋ยวขอว่างก่อนหวานหวาน อันนี้ของยายอย่างยายอย่างเจ้า
ยายบัวจ้า
จะปลูกเองบ่ เออเอาเจ้าถือไว้ให้ข่อย
อ้าวได้เลย
พี่น้อง หมักสละหวานมาของยายบัว
บ่ได้ว่าหวานซื่อๆเด้
Wow.
เอายังหนายาก
หวานหรือไม่น้อง หวานหรือไม่น้อง หมัก รัดยายบัว หวานหวาน หวาน
หวานยายหนาหนาบ่
หวานหวาน นี่ อันที่สองเนี่ย เรื่องราวหวาน เจ้าปลูกเองบ่ยาย ปลูกเองบ่
จ้า
ใส่น้ำเลยเด้อ ใส่น้ำเลยเด้อ
พวกแล้วพวกแล้ว